สวัสดีครับพี่เจนเจนครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ BYD เจ
ค่ะ
นครปฐมขอแสดงความยินดีกับรถใหม่ป้ายแดงคันนี้นะครับ Atto ทรีนะครับกับพี่เจนเจนด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขในการรับรถใหม่ป้ายแดงวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ เอาจริงๆ ตอนแรกก็ดูอยู่หลายยี่ห้อนะคะ เทียบข้อมูลแล้วก็อ่านรีวิวจากผู้ผู้ใช้งานจริงอะนะคะ แล้วก็มีน้องที่ทำงานแนะนำว่าลองเปิดใจให้ BYD ดูไหม ลองดู Atto ทรี ก่อนไหม เราก็เลยอ่ะก็ได้
อ๋อครับ
งั้นก็ลองเปิดใจให้ BYD เขาดู หลังจากที่เข้าไปติดตามเพจแล้วก็ศึกษาข้อมูลนะคะ แล้วก็ติดตามเพจของ BYD นครปฐมด้วย ก็เห็นน้องๆให้ข้อมูลแล้วก็มีช่างพร้อมทุกอย่างเลยก็เลย ตัดสินใจที่นี่ดีกว่า น่าจะชัวร์ที่สุดแล้วก็ดีที่สุด แล้วก็เป็นรถครอบครัวคันที่ใหญ่ที่สุดของบ้านค่ะ
อ๋อ
โอ้ต้องบอกว่าแนะนำเลยค่ะ มาเจอเซลล์เก่งได้เลยนะคะ ดูแลอย่างดีตอบคำถามครบถ้วนในด้านเชิงเทคนิคของรถสมรรถนะเอ่อการจองราคาครบทุกอย่างนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนน่ารักมากเป็นกันเองมากค่ะ แล้วก็บริการแบบเยี่ยมมาก
อ๋อสุดยอดเลยนะครับ ผมขอขอบคุณพี่เจนเจนนะครับ
ค่ะ
BYD เจนครปฐมยินดีให้บริการนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่เลือก BYD เจนครปฐมของเรานะครับ ขอให้รถคันนี้พาพี่เจนเจนและครอบครัวเดินทางสวัสดิภาพทุกเส้นทางโชคดีแล้วก็มีโชคมีชัยร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ